โหนี่คือเหรียญเก่าครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ โห สุดยอดเลยครับผมไปชมกันครับ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge อีกแล้วนะครับผมช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนจะพามาเรียนรู้นะครับผมกับนี่นะครับผม นี่นะครับผมกับเหรียญเก่านะฮะ เหรียญหลายๆเหรียญนะครับเก่าๆไม่ว่าจะเก่าหรือจะใหม่นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าอ่าม่อนมีเหรียญเก่านะครับอยู่นะครับผมซึ่งก็เป็นมรดกตกทอดมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะครับผมแล้วก็ม่อนจะพามาให้เพื่อนๆชมนะครับผมว่าจะถูกตาถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับผมซึ่งม่อนบอกได้เลยว่าเหรียญบางเหรียญนะครับมีมูลค่าหลักหมื่นจนถึงหลักแสนนั้นเลยนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะฮะว่าจะถูกตาใจใครหลายๆคนหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้นะฮะม่อนจะพามาชมเหรียญชุดนี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามดูนะครับผมว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมว่าม่อนมีเหรียญอะไรบ้างนะครับผม มาครับผมครับม่อนจะพามาชมนะครับกับสมุดบันทึกนะครับผมที่สะสมไว้นะครับว่าจะมีเหรียญเก่านะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดมาดูนะครับข้างในก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับอ่าสี่แถวนะครับแถวละห้าเหรียญนะครับผมม่อนก็จะจดไว้นะครับผมว่าจะมีอยู่ประมาณกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับซึ่งเราจะได้รู้นะฮะว่าเรามีกี่เหรียญนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมเลยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวพามาชมใกล้ๆเลย นะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญของอ่า จุฬาลงกรณ์นะครับผม สยามมินนะครับของรห้านะฮะซึ่งเหรียญเนี้ยบอกได้เลยว่า ชื่อที่เขาเรียกกันก็คือที่เรียกกันติดหูเลยครับก็จะเป็นเหรียญที่ ประพาสยุโรปนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมอจะให้ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะมีช้างที่ไม่มีเศียรแล้วก็จะมีขึ้นบนหลังช้างนะครับแล้วก็จะมีเศียรนะครับนี่ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไล่ดูตัวอื่นต่อไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากลับมาหน้าแรกก่อน นี่นะครับผมก็จะมีอย่างนี้ ก็จะมีเหรียญที่ระลึกด้วยแล้วก็เหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ อ่า สมเด็จย่านะครับผม แล้วก็เหรียญ พระบรมราชินีนาถนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายเหรียญเลยนะครับพศก็ตามพศกันไปเลยนะครับผม อ่า ก็จะมีเหรียญรอเก้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะบอกปีพศด้วยนะครับผมเราก็จะมีเหรียญอ่า หนึ่งบาทด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญที่ระลึกนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเหรียญที่ระลึก เหรียญเอเชียนเกมนะครับเพื่อนๆลองดูเอานะครับชอบเหรียญไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ดูนะครับผมว่าเอเหรียญแบบนี้เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ม่อนก็จะมาให้ดูคร่าวๆนะครับผมว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วม่อนก็จะมีเหรียญ เก็บสะสมไว้นะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ นี่ครับ อ่า แล้วก็จะมีหลายๆตัวนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าม่อนเก็บไว้นี่ก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ จะให้ดูเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะครับนี่จะมาเราจะมาดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ นี่คือเป็นเหรียญของสมเด็จย่านะครับผม นี่ดูด้านหลังนะครับ นี่เป็นเหรียญห้าบาทนะครับผม สวยไหมครับ นี่ นี่นะครับผม นี่เราก็จะเก็บสะสมไว้นะฮะแล้วก็เราก็จะมีคอลเลกชันของเรานะครับผม นี่ อาจจะให้ดูนะครับ นี่เราก็จะมีเหรียญซีเกมด้วยนะฮะเอเชียนเกมซีเกมเหรียญที่ระลึกนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าของเรานี่ เก็บทุกเหรียญนะครับถ้าตัวไหนที่แปลกๆหรือสวยๆนะฮะพิมพ์ ตรงหรือพิมพ์ไม่ตรงนี้เราก็จะเก็บไว้เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ อ่ะ เหรียญนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ สองพันห้าร้อย สามสิบหก นะครับผม นี่ สวยงามไหมครับ อ่า สวยงามมากเลย ใครที่ชื่นชอบนะครับ เก็บสะสมเหรียญนะฮะ นี่ ก็จะมีอยู่หลายเหรียญนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญใหม่ เหรียญเก่านะฮะ เราชอบเราก็เก็บสะสมไว้นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีเหรียญนะครับ เหมือนเราอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สะสมและชอบเหมือนเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะมีหลายเหรียญ นี่นะครับผม มันก็จะมี เราก็จะมีเหรียญสิบ เหรียญห้าบาท เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญเก่า เหรียญใหม่นะครับ อืม สวยงามมากครับ ผมบอกได้เลยว่านักสะสมนักเก็บอะไร เราก็เจออะไรใหม่ๆ เจออะไรสวยๆ เราก็ต้องเก็บไว้นะครับผม อ่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมอนจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆใหม่ๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เหรียญบาท เหรียญห้าบาทนะครับผม นี่ผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ นี่ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ข้างหลังเป็นนางกวักด้วยนะครับผม สวยงามครับ เหรียญรุ่นเก่าๆครับ ชอบครับ ใครมีก็สะสมกันนะครับผม นี่นะครับ เพราะบอกได้เลยว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยมีมูลค่า ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน นะครับ แต่อยู่ที่ว่าเหรียญนั้นจะถูกตาถูกใจชอบกับคนที่เล่นกับคนที่สะสมนะครับ ตรงนี้นะฮะ